สวัสดีค่ะ พบเจอกับยายแวะมักเลาะนะคะ วันนี้ยายแวะก็จะพามาเลาะอีกเช่นเคยนะคะ มาเลาะดูถนนสวยๆของ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นกาญจนาภิเษกนะคะ กาญจนาภิเษกของเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เซ็นทรัลเวสเกต ก็ เซ็นทรัลเวสเกตก็เป็นเซ็นทรัลที่ใหญ่นะคะ ของบางใหญ่นะคะ อันนี้ก็ผ่านที่เราผ่านไปนี่คือคือบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ก็จะมี บีบีนะคะ ขายของฝั่งขวามือก็จะเป็นตลาดบีบีนะคะ ตลาดบีบีก็จะมีของขายเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ สีม่วงของเรานะคะ ถือว่าเป็นที่เจริญอยู่นะคะ เจริญอยู่ ตอนนี้แอดกำลังมุ่งหน้าไปพระประแดงนะคะ ไปพระประแดง <laughs> ไปพระประแดงไปค่ะ โอ้ยข่อยกระเบาผิดพี่น้องเอ้ยมาจะมาชมถนนสวยๆด้วยกันนะคะ มาไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ ถนนก็เปิดใช้เป็นบางเลนนะคะ แล้วก็เวลากลับมานะคะ กลับมาก็ มันจะ ถนนก็ ใช้ใช้ไม่ได้ทุกเลนนะคะ มันก็จะติดหน่อยนะคะ แถว แถวตอนจะเข้าบางใหญ่นะคะ <laughs>